สวัสดีค่ะทุกคน Oravee Channel แม่บ้านอเมริกา ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆไปที่ สมาคมเต้นรำค่ะ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศที่สมาคมกับพี่อรวีนะคะ จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมบรรยากาศว่าวันนี้จะมีเพื่อนๆนักเต้นรำมากันเยอะหรือเปล่าค่ะ อากาศคืนนี้ก็ยังหนาวเย็นอยู่นะคะ เพราะว่าหิมะตกตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็มีฝนนะคะ เริ่มจะฝนจะเริ่มจะตกปรอยๆแล้วค่ะ คืนนี้น่าจะ มีฝนนะคะ ถ้ามีฝนแล้วก็จะ ความหนาวก็จะหนาวเย็นลงอีกค่ะทุกคนนะคะ พรุ่งนี้เช้ารถคงจะเป็นน้ำแข็งเต็มคันอีกแล้วนะคะก็รอดูนะคะ วันพรุ่งนี้พี่หนิงจะพาทุกคนดูด้วยว่าพรุ่งนี้ รถพี่หนิงจะสภาพเป็นยังไง เพราะว่าจอดรถไว้ข้างนอกบ้านนะคะ ทุกคน พี่หนิงก็จะพาทุกคนไปที่สมาคมนะคะ ไป ชมบรรยากาศเนาะว่าจะมีคนมาเยอะหรือเปล่าวันนี้ เพราะว่าอะไรมีหลายๆท่านที่หนีหนาวนะคะ ทุกคนไปเที่ยวนะคะ ฝั่งยุโรปกันค่ะทุกคนนะคะ ก็ไปเที่ยวที่รัฐอื่นๆบ้างอะไรบ้างค่ะ ก็น้อยลงค่ะช่วงนี้นะคะแล้วก็ยิ่งยิ่งจะเข้าช่วง spring summer เนี่ย ยิ่งจะน้อยลงไปอีกค่ะทุกคนนะคะ พี่หนิงจะพาทุกคนไปชมบรรยากาศเต้นรำที่สมาคมนะคะ ก็เป็นเวิร์กช็อปเล็กๆค่ะ สอน footwork นะคะ คุณแจ็คก็จะสอน จังหวะนะคะ การเคลื่อนไหวยังไงนะคะ การ footwork ยังไง เต้นยังไงนะคะ ในจังหวะรัมบ้านะคะ คุณแจ็คก็สอนมาได้หลายปีมากๆเลยนะ ทุกคนน่าจะประมาณ สี่สิบ ปีแล้วนะคะ ตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่ม เป็นหนุ่มเป็นสาวเลยนะคะ แกก็สอนเต้นรำกับภรรยาคนเก่านะคะ ก็ช่วยกันสอนมา ตอนนี้ก็ คุณแจ็คก็น่าจะเกือบจะ สี่สิบ ปีแล้วนะคะ ก็ เห็นบ่นๆว่าเริ่มจะเบื่อๆแล้วเหมือนกันค่ะ คิดว่าอยากจะหยุดค่ะ คุณแจ็คบอกว่าอยากจะหยุดแล้วนะคะ ไม่อยากจะทำแล้ว อยากกลับมาจากที่ทำงานแล้วก็อยากจะพักผ่อนไม่อยากออกไปไหนแล้ว คือสอนแบบเดิมๆอยู่แบบเดิมแบบนี้มาหลายๆปีก็รู้สึกเบื่อนะคะ คนเรานะคะ พี่หนิงก็เลยมาคิดว่า เอ๊ะ คนเราเนี่ย ไม่ว่าใครเนาะ ถ้าพอมาถึงวันหนึ่งแล้วในจังหวะหนึ่งแล้วนะ ก็จะรู้สึกว่ามันถึงจุดอิ่มตัวนะคะ ก็อยากจะหยุด นะคะ อยากจะหยุด อยากจะให้เวลากับตัวเองนะคะ อย่างยกตัวอย่างก็คุณสามีพี่หนิงเนี่ยเริ่มจะเบื่อกับการสอนเต้นรำแล้วนะคะ การที่แบบ ทำมานานนะคะ แล้วก็ สอนกับคนเดิมๆนะคะ จังหวะเดิมๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะสอนเวียนเวียนอยู่แบบนี้ค่ะ เป็นประจำในทุกๆปี เพราะว่าถ้าไม่สอนอ่า จังหวะเดิมๆหรือว่าเวียนมาสอนนะเปลี่ยนจังหวะไปเรื่อยๆแบบเนี้ยนักเต้นรำก็จะลืมค่ะทุกคนนะคะเขาก็ต้องขนาดสอนอยู่แบบนี้เป็นประจำก็ยังลืมค่ะทุกคนบางคนเต้นมาตั้ง ยี่สิบยี่สิบห้า ปีแล้วก็ยังลืมนะคะก็แต่ว่าทุกคนก็จะมาแบบว่าเพื่อความเพื่อรีแลกซ์มากกว่านะคะไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายเต้นถูกเต้นผิดอะไรก็ไม่ค่อยได้ซีเรียสกันเพราะว่า นี่คือการเรียนแบบพักผ่อนแบบรีแลกซ์ไม่ได้เป็นการแข่งขันอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะก็เพื่อความสนุกสนานเพื่อกับทุกคนได้ใช้เวลานะคะช่วงเย็นหรือว่าได้ใช้เวลา ทำในสิ่งที่ตัวเองรักแค่นั้นเองค่ะคนที่มาเรียนเต้นรำนี่คือคนที่ต้องมีใจรักจริงๆนะคะจึงจึงจะมาเรียนได้เพราะว่าต้องให้เวลาแล้วก็ต้องมาเรียนสม่ำเสมอทุกสัปดาห์แล้วก็เวลามีงานเต้นรำของสมาคมเนี่ยก็จะต้องมาร่วมงานเต้นรำเพราะว่าถ้าไม่มาก็ไม่มีโอกาสที่จะได้ ใช้ ที่เราเรียนมาเนี่ยก็ไม่มีโอกาสได้มาทบทวนหรือมาเต้นเพื่อเป็นการ ฝึกฝนนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคนที่มาเรียนเต้นรำคือคนต้องมีคนที่มีใจรักแล้วก็ชอบจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีหนึ่งตอนที่จะถึงสมาคมนะคะ มาถึงแล้วค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็มาถึงสมาคมแล้วนะคะ Western Dance Center ค่ะคุณแจ็คก็เอารถจอดไว้ในตำแหน่งที่เขามีไว้สำหรับครูนะคะก็จะมีที่จอดเฉพาะไว้นะคะค่ะนี่ก็เป็นรถนะคะของนักเรียนนะคะที่มาเรียนวันนี้นะคะ ค่ะก็นักเรียนก็พอมีอยู่ค่ะทุกคนนะคะ คุณแจ็คก็กำลังเอาของลงออกจากรถนะคะเดี๋ยวพี่หนิงจะช่วยคุณแจ็คเอาของลงจากรถก่อนนะคะค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงภายในหอลแล้วนะคะนักเต้นรำก็ มาพอสมควรค่ะทุกคนแม้จะไม่เยอะเหมือนทุกๆครั้งนะคะแต่ก็ ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะคุณแจ๊คก็กำลังเตรียมตัวนะคะที่จะลงมาฟลอร์นะคะที่จะมาเริ่มต้นนะคะแต่ว่าก่อนที่จะ เริ่มต้นคลาสนะคะเราก็จะมี warm up ก่อนค่ะเราก็จะเปิดเพลงนะคะเต้น warm up กันก่อนหนึ่งเพลงค่ะตอนนี้ทุกคนก็เตรียมตัวที่จะ warm up ค่ะ เดี๋ยวพี่หนิงจะให้เพื่อนๆดูสักแป๊บหนึ่งนะคะแล้วพี่หนิงก็จะไป warm up กับเพื่อนนักเต้นรำแล้วค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพี่หนิงขอตัวไป warm up ก่อนนะคะบรรยากาศภายในฮอลล์ค่ะทุกคนหลังจากที่พักเบรกนะคะก็พูดคุยกันดื่มน้ำชากาแฟพักผ่อนตามอัธยาศัยค่ะเราจะพักประมาณสิบห้านาทีค่ะทุกคนแล้วก็จะ มาเริ่มฝึก ซ้อมนะคะ ที่เมื่อสักครู่นี้เราได้สอน footwork ไปค่ะก็จะเป็นการทบทวนนะคะในชั่วโมงสุดท้ายนะคะ ก็มีเต้นรำกันบ้างนะคะ หลังจากเต้นจังหวะรัมบ้านะคะ ก็จะมีจังหวะอื่นที่คุณแจ็คก็แล้วแต่ว่าคุณแจ็คจะใส่เพลงอะไร ก็จะเต้นตามจังหวะที่คุณแจ็คได้ส่งมาให้นะคะ ทุกคนนะคะ ก็ บรรยากาศนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่นะคะ ที่ยังไม่เคยได้รับชมคลิปเกี่ยวกับการ สอนเต้นรำที่สมาคมนะคะ พี่หนิงไม่มีโอกาสได้ ทำตอนที่กำลังสอนนะคะ เพราะว่าถือว่าเป็น private นิดนึงนะคะ ก็จะถือว่าเราก็จะให้เกียรติกับนักเต้นรำนะคะ ก็เลยจะไม่ได้ทำวิดีโอช่วงที่ฝึกสอนนะคะทุกคนนะคะ ก็ว่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าเป็นส่วนตัวนะคะ ก็จะถ่ายทำช่วงที่พักเบรกค่ะ พูดคุยกันบ้าง แล้วก็ช่วงที่เต้นรำนะคะ พี่หนิงอาจจะมี ใส่ช่วงที่กำลังเต้นรำเข้าไปด้วยนะคะทุกคน ก็ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมวิดีโอกับพี่หนิงค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อค่ะ ขอบคุณนะคะ Thank you teacher. <laughs> คืนนี้ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วค่ะ สอนเสร็จแล้วค่ะทุกคนนะคะ ก็แยกย้ายกันกลับบ้านค่ะ ตอนนี้เวลาก็เกือบสี่ทุ่มค่ะทุกคน ก็เริ่มสอนตั้งแต่ทุ่มครึ่งนะคะ ก็เสร็จราวๆ <coughs> สามทุ่มครึ่งค่ะทุกคน วันนี้เสียงไม่ดีทั้งวันเลยค่ะทุกคน มีไอนะคะ มีหอบนะคะ เพราะว่า เอ่อหิมะตกตั้งแต่เช้าแล้วพี่หนิงก็กวาดหิมะออกจากรถตั้งแต่เช้าเลยนะ แล้วก็ตอนเย็นกลับมาก็มากวาดหิมะที่ หน้าบ้านอีกนะคะ ก็พี่หนิงเป็นคนเป็นโรคภูมิแพ้อยู่แล้ว เป็นหอบเป็นหืดอะไรเงี้ยนะคะ หอบไอทุกคนนะคะ แล้วยังมาเต้นรำอีกนะ เมื่อกี้ก็เต้นไม่หยุดเลยนะ คุณคุณแจ็คบอกว่า เอ่อไม่เหนื่อยเหรอ เอ่อพี่หนิงบอกว่าคืนนี้พี่หนิงต้องหลับดีแน่ๆเลย หลับสนิทแน่ๆเลยแล้ววันนี้นะทั้งทั้งเอ่อเต้นรำทั้งกวาดหิมะทั้งทำงานนะทุกคนนะคะ ก็ไม่เป็นไรพี่หนิงชอบนะคะเสียงเพลงเหนื่อยแค่ไหนถ้าเพลงขึ้นนะ พี่หนิงก็จะ ออกไปเต้นรำตลอดเลย เป็นคนที่ชอบจริงๆทุกคนนะคะ ชอบเสียงเพลงชอบร้องรำทำเพลงเนาะมันมันเพลินอ่ะบอกไม่ถูกค่ะทุกคนนะคะนี่ค่ะชีวิตของพี่หนิงกับคุณสามีนะคะ คุณสามีก็กลับมาจากมหาลัยก็เนี่ยค่ะ ก็มาสอนเต้นรำนะคะ ก็ทำงานให้กับสมาคมนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามานะคะ รับชมวิดีโอกับอรวีแม่บ้านอเมริกา ก็ชีวิตไลฟ์สไตล์ของพี่หนิงก็แบบนี้นะง่ายๆนะคะ ไม่มีอะไรนะคะ ก็ แชร์ประสบการณ์ แชร์เรื่องราวในต่างแดน แชร์การเป็นอยู่นะคะ ไปไหนไปไหนกัน ไปกินอะไรกัน ไปเที่ยวไหนกัน ไปเที่ยวนี่ไม่ค่อยได้ไปทุกคนเพราะว่าทำงานแล้วก็ไม่ค่อยได้เที่ยวเลยค่ะ ก็อยู่แต่ในเมืองแล้วก็อยู่บ้านไปทำงานอยู่บ้านกลับมา อยู่ประมาณนี้นะทุกคนนะ ชีวิตไม่ค่อยได้ท่องเที่ยวนะชีวิตพี่หนิงนะคะ ก็ไม่เป็นไรเนาะเราก็เที่ยวมาเยอะแล้วเนาะอายุก็เยอะแล้วนะสำหรับพี่หนิงแล้วเนี่ยพี่หนิงความรู้สึกว่า เราทำอะไรก็ได้นะ ที่เราชอบแล้วเรามีความสุข มันก็เป็นการพักผ่อนไปในตัวของเรานะคะ ถ้าเรามีความสุขเนาะอะไรมันก็สุขภาพเราก็ดี ทุกคนถ้าเรามีความสุขสุขภาพเราก็รู้สึกว่าสดชื่นแจ่มใสเนาะขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชมวิดีโอเนาะถ้ามีโอกาสได้แบบมีวันหยุดยาวๆคุณแจ็คมีวันหยุดยาวๆก็จะได้ไปเที่ยวในไหนไกลๆก็จะได้มีคลิปพิเศษพิเศษมาฝากเพื่อนๆบ้างนะคะตอนนี้ก็อยู่แถวๆบ้านเราไปก่อนนะอยู่บ้านอยู่แถวๆเนี้ยอยู่ในเมืองเนี่ยคุยกันนะคะคุยเล่าเรื่องราวชีวิตให้กันฟังนะคะ ก็แชร์เรื่องราวเนาะขอบคุณนะคะที่มารับชมมาเป็นกำลังใจให้กับพี่อรวีแม่บ้านอเมริกา อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับพี่หนิงด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้เห็นพี่หนิงได้เห็นคอมเมนต์จากเพื่อนๆพี่หนิงรู้สึกดีใจนะที่ทุกคนเข้ามารับชมวิดีโอมาเป็นกำลังใจให้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย